ไหนไหนไหนคนไหนมีปัญหากับผม
Okay.
โควิดเขาให้อยู่บ้าน ให้ทำขนมกินอยู่บ้านไม่ต้องออกมา บอกไม่ใช่คนละท่อนบ้าง คนละครึ่งบ้างผมก็ปวดหัว ไหนไหนไหนเขาบอกให้กักตัว14 วัน ยังจีออกมาอีก ไหนไหนไหนคนไหนมีปัญหากับผม ยังจีออกมาอีก โควิดเขาให้อยู่บ้าน ให้ทำขนมกินอยู่บ้านไม่ต้องออกมา มามีปัญหาเดี๋ยวก็จับขังซะเลย กับความสนุกมากมาย ใน mahachai Channel เย้ สวัสดีค่ะ วันนี้น้องชมก็จะมาทำโป๊งเหน่ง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 ขนมโป๊งเหน่งนั่นเองค่ะ
ขนมโป๊งเหน่งนะครับ น้องชมเคยทานไหมขนมโป๊งเหน่ง
ไม่เคยค่ะ
นี่มันเป็นขนมวัยเด็กของป๋านะ ตอนเด็กๆหน้าโรงเรียนเนี่ยขาย ป๋าชอบกินมากเลย เพราะว่ามันจะสนุกตอนลุ้นว่าข้างในจะเป็นไส้อะไร โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลย
สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมี สีผสมอาหาร กลิ่นวานิลา นม
นมจืดนะครับ
น้ำตาล แป้งเค้ก น้ำมัน ไส้กรอก ไข่ ผงฟู และเกลือค่ะ
โอเค
อันดับแรกนะคะ น้องชมก็จะเอาแป้งเค้ก 280 กรัมค่ะ เอามาร่อนนะคะ
ร่อนเพื่อความนุ่มนะครับ ร่อนแป้ง 280 กรัม
ร่อนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอากะละมังอีกใบมาค่ะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปนะคะ ไข่ไก่3 ฟองค่ะ ใส่ไปเลย นี่ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้มันแตกนะคะ แล้วก็ใส่น้ำตาล 100 กรัมค่ะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือ 5 กรัมค่ะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผสมค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใส่กลิ่นวานิลาค่ะสัก1ฝานะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็สีผสมอาหารนะคะ สีผสมอาหารแล้วใครจะใส่นะคะ แต่น้องชมอยากให้มันเป็นสีชมพูค่ะ แล้วก็จะใส่สัก1ฝาเหมือนกันนะคะ นี่ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ นี่
โอเคนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันนะ สูตรปกติเขาจะไม่ใส่สีนะครับ เพราะว่าอะไรทอดมันจะเป็นสีน้ำตาล แต่วันนี้มันเป็นโป๊งเหน่งสูตรน้องชมนะครับ แล้วก็อยากใส่สีอะไรเราก็ใส่ไปเลย
พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ น้องชมก็จะใส่นมสัก 250 มิลลิลิตรค่ะ
โอเค เป็นนมข้นจืดนะครับ หรือว่าใช้นมพาสเจอไรส์ก็ได้ ใส่นมลงไปผสม
อีกนิดนึง
อยากรู้จังเลยว่าตอนทอดมันจะเป็นสีอะไร
สีชมพูไง พูชมพู
โอเค
นี่นะคะเราก็จะค่อยๆใส่แป้งที่เราร่อนไว้ลงไปนะคะ
โอเค แล้วก็ค่อยๆใส่แป้งที่ร่อนไว้เมื่อกี้นะครับ ลงไปผสม เราจะไม่ใส่ทีเดียวนะ พอเราจะให้มันเริ่มหนืดๆนะครับ เพราะว่าถ้าเหลวไปเดี๋ยวมันจะชุบไม่ติดนะ
นี่นะคะน้องชมก็จะหั่นไส้กรอกเป็นแบบนี้นะคะ
โอเค นี่แป้งเสร็จแล้วนะครับ
แล้วเรา
เราก็หั่นไส้กรอกเป็นไส้มันนะครับ
ก็จะใช้ตะเกียบค่ะ
ปกติก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แต่เราไม่มีเราก็ใช้ตะเกียบ
งั้นเราก็เอาไส้กรอกเสียบแบบนี้นะคะ
โอเค เอาตะเกียบเสียบไส้กรอกไว้เป็นไส้มัน แล้วก็ปาไปชุบแป้งที่เราทำไว้เมื่อกี้นะครับ เราก็ดูว่ามันติดดีไหม ถ้ามันติดไม่ดีก็คือเพิ่มแป้งนะครับ แต่ว่าสูตรนี้ก็คือเมื่อกี้แป้งหมดพอดีเลย
นี่นะคะ พอเราชุบแป้งเสร็จเราก็จะมาหมุนๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะเอาลงทอดนะคะ น้ำมันก็อย่าร้อนมากๆนะคะ เราทอดแล้วเราก็หมุนๆไปด้วยนะคะ อย่าหมุนเร็วนะคะ ช้าๆค่ะ หมุนไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ พอมันสุกแล้วก็จะทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ อย่างนี้
นี่นะครับ
จุ่มอีกชั้นหนึ่ง
พอสุกแล้วเราก็
มาจุ่มอีกชั้น
เอามาจุ่มอีกชั้นหนึ่ง
แล้วเราก็ทำเหมือนขั้นตอนเดิมนะคะ
นี่นะครับ ขนมโป๊งเหน่ง เวลาจุ่มทอดเนี่ยเราก็พยายามให้มันเป็นตั้งฉากกับพื้นโลกอย่างนี้นะครับ จุกมันจะได้สวยนะ หรือเทคนิคการทอดของใครก็แล้วแต่แต่ว่าน้ำมันต้องท่วมนะครับ นี่นะเริ่มสวยแล้วนะครับ ก็สีชมพูไม่เยอะนะของน้องชม ถ้าน้ำมันร้อนเกินมันก็จะดำนะครับ นี่พอ ทอดชั้นต่อก็ทอดไปทีละชั้นทีละชั้น ชั้นแรกเสร็จก็เป็นชั้นที่สองนะครับก็ทอดไปเรื่อยๆ เทคนิคของมันก็คือเวลาจุ่มนะครับต้องจุ่มอย่างนี้แล้วก็ให้มัน หยดอย่างนี้นะ นี่ ให้มันหยดอย่างนี้ พอหมาดๆปั๊บ เราก็พามาจุ่ม แล้วเราก็หมุน นี่นะครับมันจะได้กลมสวย นี่ชั้นแรก นี่ชั้นแรกนะน้องชมก็จะจุ่มไปเรื่อยๆจุ่มไปเรื่อยๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จกันเลย เทคนิคมันอยู่ที่แป้งของเราด้วยนะ ลืมบอกไปเมื่อกี้ว่าต้องใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะ แล้วก็เอา ไส้กรอก ลงไปจุ่มอย่างนี้นะ แป้งต้องไม่เหลวมากต้องไม่ข้นมากนะครับ นี่ พอจุ่มหมัดๆอย่างนี้ปั๊บ แล้วก็เราไปทอดเลย ทอดเราต้องหมุนไปด้วยนะมันจะได้กลมนะครับ แล้วก็หมุนไปด้วย สำคัญมันก็คือต้องน้ำต้อง น้ำมันต้อง ท่วมนะ นี่พอทอดเสร็จมันก็จะกลมอย่างนี้เลยเห็นไหมครับ กลมเหนียวเลยเราต้อง หมุนไปด้วย โอเคเสร็จแล้วก็ ปักตั้งเอาไว้ก่อนนะครับให้มัน เย็นก่อน ให้มันเย็นก่อนนะแล้วเราก็เอาชิ้นอื่น มาจุ่มทอดเป็นชั้นต่อไปนะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็อยู่ประมาณสัก3ชั้น4ชั้น แล้วแต่ชอบนะถ้า หลายชั้นเกินมันก็จะลูกใหญ่นี่ชั้นที่2แล้วก็จะหมุนไปด้วย โอเคทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ
ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมโป๊งเหน่งสูตรของชม
โอ้เก่งมากเลยนะครับ อันนี้น้องชมทำครั้งแรกนะ ได้มากลมอย่างนี้ก็ถือว่าเก่งเลยนะครับ อันนี้เป็นรสดั้งเดิมใช่ไหมครับ
ค่ะ
รสดั้งเดิมอันนี้คือสีชมพู รสอะไรเอ่ย
รสสตรอเบอรี่ค่ะ
แล้วก็มีรสใบเตยข้างหลังนะครับ ทำครั้งแรกเราจะ3รสเลย โอเคเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะครับน้องชมก็มาลองชิมให้เพื่อนๆดู รสชาติเป็นยังไงครับฝีมือตัวเอง
แป้งก็จะหวานหวานหอมๆมันๆนะคะ ก็เหมือนโป๊งเหน่งที่เขาขายกันนั่นแหละค่ะ
จ้าก็เหมือนโป๊งเหน่งที่เขาขายนะครับแต่ของเราก็คือทำเองนี่
แล้วแป้งก็จะกรอบด้วยนะคะ
ข้างในก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างนี้นะครับ แล้วก็กัดเข้าไปตรงกลางก็จะเจอไส้กรอกนะ แต่นี้น้องชมทำแค่ประมาณ3ชั้นก็พอนะครับเพราะว่าถ้าทำ 3-4 ชั้นมันลูกใหญ่เกินแล้วมันก็จะอมน้ำมัน พออมน้ำมันก็จะเกิดอะไรขึ้น
อ้วนค่ะ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับขนมโป๊งเหน่งมันใช้น้ำมันในการทอดเยอะ
มันจะกรอบ
ในช่วงโควิดนะครับ ทำกินเองซะเลย โกชิก็จะไปลองชิมหน่อยสิ
หรือว่า
ฝีมือน้องเป็นยังไงโอ้ย ขนมวัยเด็กนะครับ ป๋าเคยกิน นี่เราทำครั้งแรกก็ถือว่าอร่อยนะครับ แล้วก็จะเจอแจ็คพอตอย่างนี้ ตอนที่ป๋า ตอนเด็กๆมันจะมีไส้ไข่นก ไส้ปูอัด แล้วก็ไส้ฮอทดอกอย่างนี้นะครับ ทำเองกินเองอร่อยมาก เมื่อกี้ไม่ทันให้เพื่อนดูรสใบเตยข้างในจะเป็นชั้นอยู่นะ เอาลองสีชมพูบ้างยัง โอไงไหมครับโกชิอร่อยไหมครับ
อร่อย
แน่นอนครับวันนี้ ชิ้นละ200แคล วิ่งกันตาเหลือกแน่เลย โอเคนะครับ ลองไปทำกินดูนะครับ เพราะว่าช่องเราไม่ได้เน้นการทำอาหารนะครับ ช่องเราเน้นคือความสนุกในการทำอาหารนั่นเอง
น้องแมวก็ยังชอบนะคะ
โอเคเกลี้ยงกิบ สงสัยต้องทำกินใหม่นะครับ
ก็หวังว่าคงจะไม่ยากกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้น้องชมขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าน้องชมจะทำอาหารหรือเมนูอะไร ฝากติดตามน้องชมด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ คลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง และคอมเมนต์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ